สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบเราเตอร์ตระกูล hAP จากแบรนด์ MikroTik ค่ะ ตั้งแต่ hAP รุ่นธรรมดา hAP AC hAP AC 2 และ hAP AC 3 เพื่อดูกันว่ารุ่นไหนเนี่ยที่เหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวเล็กสุดนะคะกับ hAP รุ่นธรรมดา ตัวนี้ราคาประหยัดสุดเหมาะกับบ้านหรือออฟฟิศเล็กๆค่ะ รองรับ 2.4 GHz มีพอร์ตแลน 100 เมกทั้งหมด 5 พอร์ตค่ะ ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะคะ เช่นเล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่าแชร์ Wi-Fi ในบ้านขนาดเล็กค่ะ ต่อมาเป็นรุ่น hAP AC ค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ รองรับทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz มีพอร์ตกิกะบิตนะคะ แล้วก็มีพอร์ต SFP สำหรับต่อไฟเบอร์ได้ เหมาะกับออฟฟิศนะคะที่ใช้เน็ตความเร็วสูง หรือว่าบ้านที่ติดไฟเบอร์แล้วอยากได้เราเตอร์ที่เชื่อถือได้ค่ะ ต่อมานะคะกับ hAP AC 2 ค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดนะคะ ดีไซน์ใหม่ทันสมัย รองรับ Wi-Fi AC นะคะ ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz มี CPU Q Core และพอร์ต Gigabit 5 พอร์ตค่ะ เหมาะกับออฟฟิศขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลาง หรือผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพคุ้มค่าแต่ราคาไม่แรงค่ะ สุดท้ายนะคะกับรุ่น hAP AC 3 ค่ะ รุ่นท็อปในตระกูล hAP เลย จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ คือเสาอากาศ 5 dBi ขนาดใหญ่ค่ะทำให้ครอบคลุมสัญญาณได้กว้างนะคะ แล้วก็แรงกว่าเดิมค่ะ รองรับผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะกับบ้านหลังใหญ่ ออฟฟิศขนาดกลาง หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการความเสถียรสูงสุดค่ะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ hAP รุ่นธรรมดาราคาประหยัดสำหรับบ้านขนาดเล็ก hAP AC มีพอร์ต SFP ต่อไฟเบอร์ได้ เหมาะกับเน็ตกิกหรือว่าออฟฟิศขนาดเล็กค่ะ hAP AC 2 รุ่นยอดนิยม ดีไซน์สวยใช้งานคุ้มที่สุด และ hAP AC 3 เสาใหญ่สัญญาณแรง ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างที่สุด นี่คือการเปรียบเทียบเราเตอร์ 4 รุ่นของตระกูล hAP จากแบรนด์ MikroTik นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเลือกรุ่นสำหรับใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ สนใจอุปกรณ์ MikroTik รุ่นไหนติดต่อได้เลยค่ะที่ Easy Network ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก 3 ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะกับ 1. EasyNetwork.official ค่ะ 2. Network SMB Thailand และ 3. Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ